สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้าที่อากาศร้อนๆนะครับผม อ่าวันนี้เช้ามากเลยนะ อากาศก็ดูแดดดิ แดดร้อนมากเลยนะครับ ก็ภาคเหนือเราก็อากาศร้อนนะครับ ของทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้อยู่กับพลายออสนะครับผมนี่นะครับ ต้องบอกพลายออสเราสบายดีนะครับผม ไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรเลยนะครับ นี่นะ นี่ ขุนห้างก็จะประมาณเท่านี้แหละนะครับ นี่แหละช้างพลายของเรานะ ก็ไม่ได้อ้วนมากมายนะครับ ปีนี้ไม่ให้ตกมันเลยนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทักทายแม่แป้นเราด้วยนะครับ ว่าอาการที่ตาบวมของเขาเนี่ยหายดีหรือยังครับ วันนี้เราก็จะพาแม่แป้นเราเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ เราจะไม่ไม่พาออสเดินออกกำลังกาย วันนี้จะพาแม่แป้นเราออกกำลังกายนะครับ อ่ะมาทักทายกับคุณศึกด้วยนะครับ ผมนี่นะ สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับผม ว่าไง ว่าไงครับผม สุดหล่อว่าไงคุณ คุณเอ้ย คุณ ว่าไงลูก ว่าไงตาอ้วนว่าไงครับสุดหล่อว่าไง ครับก่อนครับหรือยังคุณ อ่ะแป้นว่าไงลูกแป้น แป้นจ๋า เอาหายดียังตาหายดียังลูกฮะหายดียัง ฮะหายดีหรือยังไปไหนเนี่ยดูไปหาออสนะครับผมดู ดูดิไปไหนของเขานี่ โอเคนะครับไปดูแม่แป้นเราหน่อยว่าตา ขอบตาบวมๆเมื่อวานนะวันนี้หายดีหรือยังครับไปดูกันเลย แป้นไหนดูอาการหน่อยสิอ้าวดูตาเขาหน่อยนะครับแป้นจ๋า แป้น หายดียังหายดียังนี่ตาที่เขาเจ็บนะตอนนี้วันนี้ตาเต็มนะครับลืมตาหายปกติเลยนะครับโอ้โหแค่วันเดียวเองนะนี่เนี่ยจะเป็นผึ้งนะครับโดนผึ้ง เอายาเราหมดแล้วนะครับดูออสดิครับ แบ่งให้น้องที่ไหนอะ แป้นมานี่มาออสไม่แบ่งให้ละ <laughs> เดินหนีเฉยแล้ววันนี้จะพาแป้นเราเดินออกกำลังกายหน่อยนะครับ นี่ฮะเราก็ปล่อยออสอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาแป้นออกกำลังกายแล้วก็เดินไปอาบน้ำด้วยนะครับผม แล้วพาไปทีละสองเชือกไม่ได้นะครับ เนื่องจากเขตเราเป็นเขตชุมชนนะครับช้างเยอะนะ บางทีเราคุมไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินกัน ตัวละเส้นทางนะจะลำบากเรานะครับไปทีละตัวนะครับผมทีละเชือกนะครับ อ่ะแป้นมาเร็วมาแป้นพอแล้วพอละ มาลูกมาเร็ว มานี่ก่อนจ้ามานี่ก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยัง บน ดีค่ะ แป้นหายดีหรือยัง หายดีแล้วเหรอ โอ้หายดีแล้วดูขุนศึกเรานะครับผม มาดูตาหน่อยลูก นี่ฮะตาเขาไม่บวมแล้วนะครับปกติแล้วนะครับดูฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงไฟไหนนะ เนี่ยพอมี พอไม่ล่ามโซ่นี่โอ้โหดูครับเหมือนปกติไหมครับฝั่งนี้ปกตินะ เขาจะเจ็บฝั่งขวานะครับ ดูหน่อยฝั่งขวาหน่อยลูก นี่ หายดีเป็นปกติแล้วนะครับแม่แป้นเรา ก็ เมื่อวานก็ตาบวมนะครับข้างหนึ่งนะ วันนี้หายปกติแล้วนะครับคือมองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ เหมือนฝั่งซ้ายเลยนะครับหา กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ น่าจะโดนผึ้งต่อยประมาณนี้นะฮะ อาจจะบวมแรกๆนะครับผม โอเคเราเดินออกกำลังกายไหมลูกไปออกกำลังกายเนาะ โอเคนะ อ๋อวันนี้ออกกำลังกายกับพ่อนะ โอเคนะครับปกติก็ นี่ฮะปกติเราก็จะให้ออสนะเดินออกกำลังกายไปด้วยกันนะแต่วันนี้เราก็จะพาแป้นออกกำลังกายด้วยนะครับ นี่ เดินเร็วนะเราไม่ต้องขี่ เพราะว่าเขาเปื้อนนะครับ เปื้อนฝุ่นเยอะ <laughs> ไม่อยากจะนั่งคอนะครับนั่งได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับทุกคน สวัสดีครับกันลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสี่หน่อยแล้วสวัสดีครับ ไปออกกำลังกายนะ โอเคเราเดินออกกำลังกายกันนะครับผมนี่ไปเลยมานะครับก็หายดีปกติแล้วไม่แป้นเรา วันนี้อารมณ์ดีดูครับ นี่นะฮะก็ออกกำลังกายกันนะครับผม รู้สึกว่าเราจะเดิน มีเพื่อนอยู่นะครับมีเพื่อนอยู่วันนี้ ก็ วันนี้ก็มาสายหน่อยนะ โอเคนะครับผมนี่นะ นี่ดูหญ้าข้างทางถ้าเป็นออสนี่ก็กินหมดนะแต่แป้นเราไม่สน ขอเดินไปกับพ่อดีกว่าเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวออกกำลังกายกับพ่อนะลูก โอเคจับมือหน่อย จับมือหน่อยค่ะจับมือหน่อย โอเคนะครับวันนี้ออกกำลังกายกันนะครับผม ปกติออกทุกวันนะครับกำลังกายนี่ครับ บางทีเราเอาแป้นพาไปดอยนะครับไปผูกในป่าบ้างนะครับแต่ออสเราไม่ได้ผูกในป่า ช่วงนี้ก็ผูกแต่ที่ปางนะครับ ก็เลยจะเน้นออสไปออกกำลังกายส่วนมากนะครับแป้นได้ไหมเร็ว นี่นะครับเดี๋ยวออกกำลังกายดูแป้นเราดีครับ นี่เพื่อน คุณบุญรอด พังบุญรอด เข้าไปไม่เดินเรามาช่วยไปเนี่ย มาเร็ว ไม่ค่อยถูกกันนะเชือกนี้สองเชือกนี้ไม่ถูกกันเลย แป้นเราไม่ค่อยถูก แป้นเราถูกกับเขานะแต่เขาไม่ถูกกับแป้นนะครับ เชือกนู้นนี่ คือไม่ชอบแป้นเราเท่าไหร่ ก็เลยจะไปใกล้กันไม่ค่อยได้นะครับผม ไปครับออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับทุกคน เหนื่อยก็พักนะครับผม ออกกำลังกายกับช้าง อากาศแดดร้อนมากเลยนะครับผมเชียงใหม่เรา เห็นบอกว่าจะแดดร้อนแดดร้อน ห้าสิบองศานะครับ น่าจะประมาณอีกสามอาทิตย์นะพยากรณ์อากาศก็บอกงี้นะ ร้อนจริงๆนะครับอากาศร้อนอย่างนี้ก็ ควานช้างก็ควรระมัดระวัง ช้าง โดยเฉพาะช้างพลายนะครับเพราะจะหงุดหงิดง่าย เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ก็เครียด ช้างก็เครียดเหมือนกันเหมือนคนเราอากาศร้อนๆนะครับ อยากได้ที่เย็นๆเนี่ยประมาณนี้นะ มาเร็วมาเร็ว ไปกันเลยนะครับ ไปก่อนเลยลูกไป ดูฮะเดินไปก่อนเลยในแป้นเรา นี่ฮะ ดูไม่อยากไปก่อนนะ คืออยากให้พ่อควานไปก่อน นะอยากให้พ่อไปก่อนนะลูกฮะ อ๋อแป้นแป้นไม่อยากเดินไปหน้าเหรอ อ๋อตาหายดีแล้วนะดูดินี่ โอเคนะครับนี่เส้นทางที่เราจะเดินกัน ถามว่าไกลไหมไกลอยู่นะครับผม ไปกันเลยนะครับ ว้าวลมเย็นนะครับผมนี่ ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ แป้นไหมเร็ว เดินออกกำลังกายก็ระยะทางก็ประมาณสองกิโลนะครับเดินวนที่ปางเรานะครับ เส้นทางนี้นะเมื่อก่อนนี้จะเป็น อ่ารอบชั่วโมงหนึ่งนะสำหรับ ช้างเดินรับนักท่องเที่ยวทางนี้บน เออไปไหนอะ นี่ฮะ เร็ว โอ้โหเดินไปไหนนะฮะ เดินไปไหน โอ้โห ไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลยไป ไปก่อนเลยค่ะไป ไปเลย พ่อให้ไปก่อนไปเร็วไป เราเดินไปก่อนลีลามากเลยนะ ไปเร็วไป นี่ครับเดินออกกำลังกายกันเมื่อก่อนนี่เป็นช้างแหย่งนะครับเราเดิน จะเป็นทางเดินของช้างแหย่ง นักท่องเที่ยวนะครับแต่ตอนนี้เรายกเลิกไม่มีนั่งไม่มีโชว์นะครับตอนนี้ก็เป็น ออกกำลังกายยามเช้าสำหรับช้างที่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือออกกำลังกายให้เขานะครับไปแป้นไป โอเคนะครับไปกันเลย แป้นเราเดินเที่ยว แพ้สีเที่ยวป่า เที่ยวบริเวณที่ปางบนบนเขานะครับ เนี่ยด้านล่างจะเป็นปางเนอร์เซอรี่นะครับตอนนี้เราถึง เราจะเดินวนกันบริเวณ ปางเราแล้วก็ มาลงท้ายด้วยการอาบน้ำนะครับแล้วก็แวะไปกินหญ้าที่หลักของเขานะครับ อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ นี่ฮะ อากาศถือว่าดีฮะยามเช้าถือว่าดีมากแล้วครับวันนี้ แดดก็ อ่อนๆอยู่นะครับ ถ้าตกบ่ายนี่ร้อนมากเลยนะครับ <coughs> ไปเลยไป สนุกไหมสนุกไหมคะ สนุกเหรอแป้น แป้นคุยเก่งของเรา ดูสิครับ อ้าวกินอะไรล่ะลูก แป้นกินอะไรคะ อ๋อหิวเหรอ อ๋อกินไม่ไล่ ไม่ไล่นะครับนี่ก็แห้งๆอยู่นะครับ อ่ะไม่กินนะลูกแป้นไม่กินเหรอ ไม่หิวอ่ะไม่หิวเหรอไม่มีอะไรลูกไป พ่อหมดแล้วไปเดินไป ไปก่อนเลยไป นี่จะเป็น เนอร์เซอรี่ครับ ด้านล่าง ไปแล้ว ออกกำลังกายกันเรื่อยๆนะครับกับแม่แป้นเรานะครับผม นี่ก็ ออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับผม นี่ ยังไม่ได้กิน หญ้าตอนเช้าเลยนะครับก็ออกกำลังกายเลยนะครับผม เอามองหาอะไรลูกมองหาอะไร ฮะมีของกินเหรอ เอาจับดิไม่ไหนอะ ของกินอยู่ไหนอ้าวไม่ ไม่มีครับชมวิวเฉยๆ <laughs> แฟนเราบอกว่าชมวิวเฉยๆนะครับไม่มีอาหารอะไรเลยนะครับ เวลาเราปล่อยเขาเล่นนะครับเขาก็จะไม่ค่อยกินนะ ถ้าเราผูกโซ่อะไรเขาจะกินกินดีกว่าปล่อย เดี๋ยวดูเขา ไม่เล่นเล่นเฉยๆนะ ดู นี่เอาขาเบียดด้วยนะฮะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับนี่เราก็จะวนกลับนะครับ ที่ปางตรงไปนี้ก็จะไปที่ ต้งหลวง หรือช้างชลาก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับไกลมากฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ฝั่งนี้มานี่เออ วนหน่อยวนหน่อย อย่าลงไปนะ เป็นเหวนะเนี่ยไป โอเคนะครับตรงนี้จะเป็นเหวนี่เราทำนะครับ ตอนดินสไลด์นะครับตรงนี้เราก็ช่วยกันทำตอนนี้มีแนว กั้นดินนะครับนี่ก็ดีแล้วนะครับผมช่วงโควิดก่อนๆนู่นนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ในลูกสวัสดีค่ะยัง แอน เอฟ ซี ถามหาสบายดีหรือเปล่าเนี่ย มีความสุขไหม มีเนาะ เนาะมีความสุขเนาะ อ๋อไปแล้วไปไหนไป ไปกลับบ้านไปไปกินหญ้ากันไปอาบน้ำกันไปแล้ว นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแหละ ดูดิ เพื่อนๆนั้นเดินไปหมดแล้วนะครับผม ไปลูก สอบหาอะไร ดมกลิ่นเพื่อนๆแหละเพื่อนไปก่อนละ นี่เขาไม่ค่อยเล่นฝุ่นนะเพราะว่า เขาไม่ได้อาบน้ำถ้าอาบน้ำก็จะเล่นฝุ่นเลยนะครับจะนอนกิ้งเลยนะครับ พอไม่ได้เล่นฝุ่นดูดิ คันหนูแป้นคันเหรอคะ ฮะ คันเหรอลูก มองหาอะไร แป้นหาอะไรเหรอแป้น อ๋อดูฮะ ไปเจอเพื่อนแล้วครับตอนนี้ เออเออเออดีลูกก็สร้างไหม นี่เพื่อนกันครับนี่ก็ซื้อมาด้วยกัน เพื่อนกันครับนี่ตอน แป้นกับ พูนอะไรนะเพิ่มพูนเหรอชื่ออะไรนะ เพิ่มพูนนี่ควานใหม่นะคุณสอนนี่ออกไปแล้ว น่าจะกลับบ้านนะครับไปดูแลครอบครัวที่บ้านนะ นี่เป็นช้างที่ซื้อนะครับไม่ได้เกิดที่นี่เลยทั้งสองเชือกนะครับตอนนี้ก็มีลูก ตัวละหนึ่งเชือกแล้วนะครับผมนี่นะ นี่ก็ได้ควานใหม่ชื่ออะไรครับควานใหม่ชื่ออะไร จื้นเนาะจื้นอ่าควานใหม่นะครับนี่ นี่เป็นเพื่อนกันนะมาด้วยกันเลยนะครับเป็นช้างที่ซื้อมาจากที่อื่นนะ ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าซื้อมานะครับนี่พร้อมกันนะเป็นเพื่อนกัน แป้นไป นี่ไปอันนี้เราจะกลับทางนู้นนะครับ ไปเจ็ดแยกนั่นนะใช่ไหมเช่น เจ็ดแยกนะครับไปดูแลฝั่งนู้นนะแป้นเราก็มาอยู่ดูแลกันที่ปางไปแป้น แป้นไปลูกพอละ นี่ยังยังรู้จักกันอยู่นะไม่ทำกัน เขาเคยอยู่ด้วยกันมานาน แป้นดูเพื่อนเขา <laughs> ไปเร็ว ไปกลับบ้านลูก ไป ถ่ายแล้วเหรอ <laughs> พี่สุกนะนี่เป็นช่างภาพ ถ่ายรูปทุกวัน นี่ก็จะเป็นบริเวณนัสซีรีนะครับแป้นอย่าเอาหญ้าเขาลูกไปถอยอย่า อย่าไปถอย อย่าแน่ไป แม่เอาเส้นสองเส้นได้นะอย่าเอาเป็นมัดใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพ่อจะโดนด่านะลูกไป หญ้าเรามีข้างบนนู่น ไปเลยไป โอ้โหนะครับวันนี้เราก็จะเจอน้องช้างนะครับตรงนั้นจะเป็นลุงฟ้านะครับนี่ควานเขา ลุงฟ้านะครับ นุ้งหนิงนะครับผมนี่นะครับนุ้งหนิง อันนี้จะเป็นช้างบริเวณเนสซอรี่นะครับที่มารอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามานะครับผม ทำโปรแกรมนะครับ Elephant Care นะครับผมเนี่ย ก็จะเข้ามาอาบน้ำกับช้างก็ได้นะครับมาให้ช้างป้อนอาหารช้างนะครับ ทำอาหารช้างสมุนไพรอะไรพวกนี้นะครับ นี่ฮะ แป้นจ๋าแป้น แป้น แป้นหิวแล้วลูกฮะ อ๋อออกกำลังกายนี่เหนื่อยหิวแล้วเหรอ ใช่ไหม อ๋อแป้นเราหิวนะครับทุกคน อ่ะเร็วๆหน่อยเร็วจะได้ไปกินหญ้าต่อปะ ก็ยังไกลอยู่นะ นี่ เขาหิวนะครับผมหิว แม่ดึงหญ้า ของเขานะครับ เส้นสองเส้นนะครับแล้วก็ เดินหนีนะครับมาเร็วมาเร็ว เร็วมา กลับบ้านกันลูกไป ไปกินหญ้าต่อนะเนาะ ไปกินข้างบน ที่อยู่ของเรา จ้าไป นี่บริเวณนัสซีรีนะครับเมื่อก่อนจะเป็น ที่ฝึกช้างหรือช้าง ช้างท้องช้างมีลูกน้อยนะครับก็จะไว้ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นที่ทำโปรแกรมนะครับ ทำอาหารช้าง ให้นักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารช้างนะครับผม ไปเร็วมานี่อย่าไปนู่นไป นี่จะเอาหญ้าเขาอีกนะนู่น สายตาดีนะเราอ่ะ โอเคนะครับเราจะเดินทางกันไปอาบน้ำครับแล้วก็กลับไปกินหญ้ากันต่อนะครับทุกคน นี่แหละชีวิตของแป้นเรานะครับ ไปกันเลยครับ นี่ฮะก็เดินออกกำลังกายกันต่อนะครับ น่าจะเป็นช้างเชือกสุดท้ายนั่นแหละนะครับ ที่เดินออกกำลังกายกัน เพื่อนๆก็ไปหมดแล้วนะ เนื่องจากผมช้ากับเพื่อนเนื่องจากผมต้องไป ส่งลูกสาวนะ ไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยต้อง เดินออกกำลังจะกำลังกายกับช้างเนี่ยช้าหน่อยนะครับ นี่ฮะ ไปลูกไป เร็ว ไป เดี๋ยวเราจะออกกำลังกาย ก็ วิ่งกันหน่อยนะเพราะว่า รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ไปเร็ว เป็น ไปลูก เร็ว นี่ฮะ เดินจ็อกกิ้งก่อน อากาศร้อนมากเลยเริ่มร้อนเริ่มเหงื่อออกแล้วตอนนี้ ใส่เสื้อแขนยาวซะด้วยสิ ไม่ใช่ใส่เสื้อแขนยาวนี่เพราะว่าเราต้องไปแบกหญ้า คันนะครับผม ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว ไป เร็ว เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เร็วมา รู้สึกว่าแป้เราไม่อยากจะเดิน นะครับรู้สึกว่าจะเหนื่อย อ่ะ เหนื่อยแล้วลูก ฮะ เหนื่อยเหรอคะ แป้เหนื่อยเหรอ ฮะเหนื่อยแล้วลูก อ่าเดี๋ยวอาบน้ำไปเดี๋ยวไปกินหญ้า เดี๋ยวไปอาบน้ำไปกินน้ำกันนะแป้นะโอเคไหม ใครเป็นไป เร็ว เฮ้ย เหงื่อออกแล้วตอนนี้ โอเคนะครับเราใกล้จะถึงบริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปถึงบริเวณช้างอาบน้ำเราจะอาบน้ำให้แป้นเรานะครับให้สะให้เย็นชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับผม โอเคนะครับไปเร็ว จะถึงแล้วตอนนี้ เราไปก่อนแล้วกัน กีฬานะ โอ้โหเนี่ย ได้เหงื่อแล้วตอนนี้นะ โอเคนะครับตอนนี้เราถึงบริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับทุกคน นี่ไงครับ ก็ได้เวลาที่เราจะอาบน้ำให้ช้างนะครับ ไปกันเลยครับ นี่บริเวณช้างอาบน้ำมาเร็วแป้นะ ตึมตาน้ำมาเปล่า ฮะ โอ้ยน้ำไม่มา น้ำแห้งครับเอาไปมาเอาไปมา เราหยกสาว น้ำมาหรือเปล่า โอ้น้ำไม่มานะครับควร เปิดน้ำให้เขาหน่อย พร้อมกินน้ำ นี่ มาอยู่นะครับแต่มาไม่เยอะมาไม่แรง โอเคอาบน้ำอยู่นะ อาบน้ำให้ช้างเราหน่อยนะครับ เป็นเปล่าเนี่ย โอเคอาบน้ำกันหน่อย สาวน้อยของเราอาบน้ำนะคะ นะอาบน้ำนะเข้าใจไหม แป้น อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย อาบน้ำก่อน น้ำแรงไหมเนี่ย
No.
โอ้โหน้ำไม่แรงครับทุกคน อ้าว
Mất.
ไม่มีน้ำแป้นหมดแล้ว
Tí chân đi rồi này châu hâu ấm mất.
โอ้
Này châu hâu ấm mất hả?
ยกขึ้น ไม่มีโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็
Ưng khang hay tò.
ดื่มน้ำพอละนะ ไปดื่มน้ำข้างบนนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เราก็เดี๋ยวจะพาอาบน้ำช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวอาบน้ำที่ลำธารแล้วกัน ลำธารนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปอาบน้ำลำธารนะครับบ๊ายบายที่ไหนลูกบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายถอยกัน บ๊ายบาย อ้นถึงบ๊ายบายหน่อยค่ะสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะพาแป้นเราไปอาบน้ำ ข้างบนนะครับแม่แป้นนะเร็ว มานี่มาเร็วฝั่งนี้ ไปเฮ้ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกันนะครับบ๊ายบายไอซี่หน่อยเร็วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ไป โอเคไปอาบน้ำข้างบนนู่นนะครับผมเดี๋ยวเราก็อาบน้ำให้แป้นเรานะครับเป็นกำลังใจให้แป้นด้วยนะครับผม นี่ฮะก็สบายดีนะครับผมไปเร็ว ไป คือบนลูกไป โอเคครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ